สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ามาพ้อข่อยคือเก่าพี่น้อง ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ กับมื้อนี้มาพ้อกันในสตูดิโอแท็กซี่สัญจร จอดหม้องไหนเขาก็ข่อยก็อัดคลิปหม้องนั่นแหละ <laughs> ห้องแท็กซี่สตูดิโอสัญจรข่อย <laughs> ก่อนอื่นก็ สิไปฟังข่าวที่งานก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาสุขูสุคนพี่น้องสวัสดีทุกท่านผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิสวัสดีทักทายทุกท่านเลยสวัสดีทั่วโลกคือเก่า <laughs> เฮากลับมาคุยนัวหัวม่วนมาคุยสบายสบาย ตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่ามาเว้าลาวอุบลมาเว้าอีสานอุบลให้หมู่เจ้าฟังคือเก่า <laughs> ก็ มาฟังข่าวคิวงานเลยพี่น้องเมื่อวานน้องแอมเพิ่นมีงาน รายการดนเพลงชิงทุนสัญจรนะอยู่ทงสีเมืองอุบลจังหวัดอุบลราชธานี ตามคิวงานเพิ่นน่ะเพิ่นขึ้น อ่าสี่โมงเช้าพี่น้องสี่โมงเช้าแต่ว่าค่อยดูไลฟ์สดไม่เล็กน่ะ ก็สี่โมงประมาณสี่โมงสี่สิบเนี่ยมั้งถ้าจำไม่ผิด เพิ่นก็มีกิจกรรมมีกิจกรรมก่อน แล้วน้องแอมเพิ่นก็ร้องแค่สามเพลงพี่น้องร้องแค่สามเพลง เพลงแรกก็คือเพลงเพลงดังของแม่อังคณางแม่อังคณางคุณชัยนั่นแหละ สาวอุบลรอรัก เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว่าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น เพลงนี้พี่น้องสาวอุบลรอรักนี่ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นยังเป็นอมตะคือเก่า สาวอุบลรอรัก น้องแอมเพิ่นก็ได้เอามาใส่ ขึ้นเวทีร้องตลอดพี่น้อง ของเพลงของแม่อังนางคุณชัย แล้วก็เพลงที่สองก็คือดาราคืนเดียวพี่น้องดาราคืนเดียว เพิ่นก็เอามาร้อง ไอ้น่าจะเป็นเพลงอัน cover ของเวียงนฤมลข้อยก็ จำไม่ได้จื่อไม่ได้ว่าต้นฉบับของเพลงนี้คือผู้ใด แล้วก็เพลงที่สามก็คือสาวม.ปลายยังอายฮักพี่น้อง <coughs> สาวม.ปลายยังอายฮัก เพิ่นก็ร้องแค่สามเพลงก็ลงจากเวทีเพราะว่า น่าจะมีมีตารางงานแค่นั้น อากาศก็ร้อนร้อนเมื่อวานพี่น้องขนาดยังบ่ฮอดสงกรานต์อีก อีกประมาณ อ่าสิบมื้อก็สงกรานต์แล้ว อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็สงกรานต์แล้วนะร้อนร้อนเมื่อวานนี้ จนนั่นไลฟ์สด พี่ติ๊กเป็นผู้ถือโทรศัพท์ให้แม่เล็กเนาะเพิ่นว่า โอ้ยร้อนแฮงขอเข้าคอมกันเด้อพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> <laughs> ผู้ถือโทรศัพท์ <laughs> กะ น้องแอมลงจากเวทีแล้วคุณแฟงเพิ่นก็มาเนาะเพิ่นก็ขึ้นพิธีกรชื่อดังคุณแฟงพกชนเพิ่นก็ขึ้นเวที อ่าดวลเพลงชิงทุนสัญจรนั่นน่ะ ก็เป็นการ อ่ากิจกรรมกับแฟนคลับแฟนเพลงรายการดวลเพลงชิงทุนนั่นแหละพี่น้อง พอน้องแอมขึ้นไปเวทีรอบสองนี่ได้ข่าวหนึ่งข่าวเดียวพี่น้องไม่เรียกว่า แบตคอยสิเบิดละเด้อพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละเพิ่นว่า <laughs> คอยก็ได้เบิ่งไลฟ์สดซ้ำนั่นล่ะ ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนี่ยก็ บอกให้ฟังเด้อมื้อวานนี้ <laughs> เพราะว่า แบตไม่เรียกเพิ่นก็เบิดซ้ำนั่นนะ ก็หลังจากนั้นเพิ่นก็ประมาณบ่ายบ่ายสองครึ่งบ่ายสามเนี่ยพี่น้องบ่ายสาม เพิ่นก็ได้ไปต่องาน อันงานที่สองที่โรงงานต้มจับบ่ งานต้มจับพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นรายการดวลเพลงชิงทุนสัญจรอีหลีพี่น้องเพิ่นไปอัดรายการนะเพิ่นไปอัดรายการ ไม่มีการไลฟ์สดไม่มีการไลฟ์สดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะเอามาออกรายการดวลเพลงชิงทุน อ่าเพราะว่ามี เพิ่นบอกนะมีคนส่งข่าวมาบอกอยู่ว่าบ่มีการไลฟ์สดนั่นนะ อันที่โรงงานต้มจับ เราก็เลยได้ดูแค่ช่วงแรก ช่วงอ่าเช้าตอน ตอนสี่โมงเช้านะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เมื่อวานนี้บรรยากาศข่าวคิวงานเมื่อวานนี้ของรายการดวลเพลงชิงทุนสัญจร <laughs> กามา เว้าข่าวคิวงานมื้อนี้เลยพี่น้องใครที่กำลังรอฟังข่าวคิวงานน้องแอมวันนี้ มื้อนี้น้องแอมเพิ่นมีงานอยู่ อ่าวัดวัดหลักสี่สโมสรพี่น้องวัดหลักสี่สโมสรตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร กลับกลับมา บ้านเกิดน้องแอมคือเก่าพี่น้อง <laughs> จังหวัดสมุทรสาคร เป็นงานอ่า เป็นงานวัดหลักสี่สโมสรพี่น้องงานประจำปีเพิ่น ก็ เวลาขึ้นทำการแสดงก็ตามตารางงานเพิ่นก็ สี่ทุ่มพี่น้องสี่ทุ่มเป็นต้นไป อันนี้ค่อยก็บ่แน่ว่าจะตรงหรือบ่ตรงเวลาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่ก็จะเลทเลท เลทก่อนหรือว่าส่วนใหญ่จะเลทนั่นล่ะพี่น้องก็จะสี่ทุ่มยี่สิบสี่ทุ่มครึ่งไปซั่นล่ะ เพราะว่าเวลาตารางงานก็ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่เหมือนเหมือนมื้อวานนี่แหละคือมื้อวานนี่แหละก็สี่ว่าสี่โมงเช้าอยู่แต่ว่าเกือบห้าโมงเช้า <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้วัดหลักสี่สโมสรบ้านแพ้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวหล่าข่อยพี่น้อง น้องแอมชลธิชาเจ้าของผลงานเพลง คำสัญญาที่ชานุมานห่อข้าวสาวบ้านนอกและก็ อ่าซิงเกิลล่าสุดพี่น้องน้องเอิ้นมาคบอ้ายเอิ้นมาคุย ว่าถึงซิงเกิลล่าสุดก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปเบิ่งไว้นะพี่น้องเข้าไปฟัง อ่าช่อง YouTube ทางช่อง YouTube แกมมี่โกพี่น้องน้องเอิ้นมาคบอ้ายเอิ้นมาคุยตอนนี้ยอดวิวก็ ห้าแสนกว่าเลยพี่น้องห้าแสนห้าหมื่นยอดวิวแล้ว ก็ถือว่าได้รับการตอบรับดีเติบพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณแฟนเพลงสัญจร หรือว่าผู้ที่เขาไปให้กำลังใจเขาไปฟังเพลงของแอมชลธิชาทางช่องแกมมี่โกพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เขาไปให้กำลังใจ ลูกสาวหลาข่อย กับประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้ร้านลักซีสโมสร ไปเบิ่ง อ่าไปฟังไปเบิ่งไป เบิ่งตัวจริงลูกสาวหลาข่อยพี่น้องแต่ว่าก็เพิ่นก็สิเห็นตัวจริงนั่นแหละแถวๆน่ะเพราะว่าน้องแอมไปบ่อยเหลือเกินวัด อ่าอำเภอกระทุ่มบ่แม่นอำเภอบ้านแพ้วแม่น ไปสามเทื่อสามเทื่อสี่เทื่อแล้วมั้งบ้านแพ้ว <laughs> กะ จังไดก็สร้างพี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวหลาข่อยพี่น้องมื้อแลงอยู่วัดสโมสวัดหลักสี่สโมสรนั่นน่ะ คันมื้อนี้คันข่อยได้ค่าเช่ารถไว้ค่อยก็จะไปเพแวอยู่หน้าเวทีคือเก่าพี่น้องไปให้กำลังใจลูกสาวหลาข่อยคือเก่า ถ้าไม่ได้ค่ารถเช่ารถไว้ค่อยก็จะ เบิ่งไลฟ์สดเหมือนกัน <laughs> คันมีบุญมีวาสนาพอเราก็จะได้พ้อกันที่หน้าเวทีข่อยก็จะได้ไปอัดคลิปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งคือเก่า <laughs> โอ้ยเว้าไปเรื่อยเปื่อยนะพี่น้องนี่แหละ ก็คือคุยสบายสบายตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิเว้าไปแน่หัวไปนำ บางคนเพิ่นก็ว่าเอ้าบักนี่มันบ้าได้น้อยนี่คนว่าเว้าไปแน่ก็หัวไปนำยิ้มไปนำ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวคิวงานน้องแอมมื้อนี้ก็ ก็มีมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังแค่นี้ คันผู้ใดมักคันผู้ใดชื่นชอบข่อยเอาข่าวคิวงานน้องแอม มาเว้านัวหัวม่วนให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิอย่าลืมกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์ให้เนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจังพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอไปส่งผู้โดยสารก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ